จ้า Rattana JanssonSweden family จ้า สาวเอดีกับปั่นจักรยาน รัตนาก็เดินรถนะลูก บอกเพื่อนเฝ้าปั่น <laughs> บ่ต้องรอแม่ ให้เพื่อนปั่นไปบ้านเลย เพื่อนบ้าน พูนข้างในกับเพื่อนบ้าน <coughs> ปั่นดูรถด้วยนะลูก กับเพื่อนบ้านขอบทาง เพื่อนกับปั่นถามแม่นะจ๊ะ แดดฮ้อน พาลูกย่างเล่นจ้ะ แล้วก็ย่างกลับ เพิ่นอยากปั่นจักรยาน ฮอดโค้งนี่ก็ถึงบ้านแล้วจ้า ฮอดหม่องโค้งลูกสาว โค้งแล้วก็ตรงก็ถึง <laughs> ระวังรถนะลูก ลูกสาว ย่างชมบรรยากาศไปเรื่อยๆจ้ะ รถบริษัทผัวด้วยจ้ะ ลูกชายกับสามีเลิกงานแล้วจ้า ออกจากกะเมียก็ย่างออกกำลังกายจ้ะ ถึงบ้านแล้วจ้ะ ย่างออกกำลังกาย สามีฮอดบ้านแล้ว <laughs> สาวเอียดิบ เพิ่นเห็นรถพ่อเพิ่นต้องฟ้าวปั่นจักรยานจ้ะ เพิ่นย้านพ่อเพิ่นเห็นช็อกโกแลต <laughs> ว่าเพิ่นไปซื้อของช็อกโกแลตจ้ะ เพราะว่ามื้ออื่นพ่อเพิ่นค่อยสิให้กินพวกข้าวต้มขนมจ้ะ <laughs> เพิ่นต้องฟ้าวปั่นจักรยานฟ้าวไป สาวเอียดิบ แล้วก็สิเอาไปแอบ <laughs> เพราะว่าศุกร์เสาร์ให้กินช็อกโกแลตจ้ะ โคลา ลูกๆ ฮอลิเดย์เนาะ บ่ได้อัน ลูกๆ บ่ได้โรงเรียนเนาะ <laughs> ซื้อกลาสมาให้พร้อม มื้อวานก็ซื้อ มื้อนี้ก็ซื้อเด้อจ้ะ ลูกๆ รัตนา ลูกๆ อัน เขาเจ้าคือลูกบ้านข่อยบ่เนาะ <laughs> ช็อกโกแลต นักย่างเลยจ้ะ สามีว่าขึ้นรถบ่ บ่ ย่างออกกำลังกาย กินกินนอนนอน หลาย นั่นก็ปั่นผ้าปั่นแพร ซักผ้าซักแพรไว้ก็ย่างไปกับลูกๆ ล่ะจ้ะ พาลูกย่างออกกำลังกายแน่ เพราะว่าพ่อกดแต่โทรศัพท์อยู่บ้านเลย เดี๋ยวก็ฝนตกเนาะ ก็เลยบ่ได้ออก มื้อนี้มันแดดก็เลยออก มาฮอดบ้านแล้วจ้ะ หักเส้นแล่น หักเส้น เส้นแล่นตรงนี้ตรงนี้ มาฮอดบ้านแล้วจ้ะ โอเค ยายดิด เออ มาทางนี้ ขึ้นไปบ้านนี่ลูก ตรงนี้ เออ ไป เอาจักรยานคือล้มจังซั่น ตั้งจักรยานขึ้นแน่ลูก ตั้งจักรยานขึ้นดู เออ <laughs> สาวเอลินล้มจักรยาน เอลินปิดประตูบ้านด้วยลูก มาดูผักจ้ะ ลูกเขาจะมาเล่นข้างนอก เสื้อผ้าแล้วก็น่ากระตากไว้ ปุ่น ทอฟเฟอร์ ฮะ ทอฟเฟอร์หน่อย กระต่าย เอ๊ะ กระต่าย สาวเยียดิดจ้ะ อยู่ข้างนอกเลยจ้ะ เอ้ย ทอฟเฟอร์ ทอฟเฟอร์เอ้ย ฮันซัดเทฟ เอฟซีเด้อนี่ ทอฟเฟอร์เอ้ย นางก็ตากผ้าซักผ้า แล้วก็พาลูกย่าง ปั่นจักรยานย่าง ย่างกลับไปกลับมาแล้วจ้ะ มื้อนี้แดดก็เลย ร้อนสบายก็เลยย่าง เอ้า เออ มันบ่ เด้ยอดิด เฮ้ยยอดิด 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 แมวสาวเอียดิด มึงผักรัตนากะหลายแล้วจ้ะ พามามึง ยูกุบะ ยูกุบะ ยูกุบะจ้าเนี่ย สมอตอนยูกุบะ กำลังเขียว สมอตอน กำลังเขียว กำลังแดง นี่มึง หอม หอมหัวใหญ่ มันสิได้มาเอาผักออก อันนี้หญ้าออกอยู่นี่ หญ้า หอมหัวใหญ่รัตนา โอ้ย สวยบ่จ้า มึงผัก ผักรัตนาเลยจ้ะ รัตนาก็ปลูกมูลูสลัด นี่สลัด อันนี้อัน เลียดิด เลียดิด ลูกแดงๆ ลูกสีแดงๆ นะจ๊ะ สลัด สลัดค่ะ สลัด มันก็บ่ค่อยงามปานใด สลัด เพิ่นก็มานำแม่เด้ มาดูสลัดติลูก หุ่น ขึ้นไปขวดเด้อ เม็ดผักแม่เด้อ ยอดิด เม็ดผักแม่เด้อ ยอดิด อยู่กุบะ โอ้ นี่เด้ แดงจึ่งขึ่งอยู่ นี่ นี่ แดงแดงนี่จ้ะ สุกแล้วจ้ะ นี่ สุกแล้วกินได้ หวาน หวาน อันนี้หญ้าเด้อ อันนี้หญ้า น้าบ่ได้มา มาทำความสะอาด น้าพาลูกสาวไปย่างอยู่ โอ้ ลูกนี้ใหญ่ ลูกนี้ใหญ่ เห็นบ่จ้ะ กำบ่น่ะแดง บ่น่ะใหญ่อยู่ ผักรัตนาเด้อจ้า พุ้น งามบ่จ้ะ งามบ่ผัก ผักรัตนาจ้ะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรัตนากับสาวเอียดินด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย